ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดแก้วศิลาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง โรงเรียนวัดแก้วศิลาราม ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลสะสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานของนายเกรียงศักดิ์ยางเอน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก้วศิลาราม ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารและการพัฒนาองค์กร การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย มีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อ นำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูทุกท่าน มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการนิเทศ กำกับ และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยใช้การนิเทศแบบโคชชิ่ง มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รวมทั้งมีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ด้านที่สอง ด้านการบริหารและการพัฒนาองค์กร การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการพัฒนาด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านงบประมาณ และด้านการบริหารบุคคลที่เป็นรูปธรรม มีการจัดทำรูปแบบคู่มือสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกิจการนักเรียน เช่น กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีเครือข่ายและกลไกในการดำเนินงาน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกมิติ ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีนโยบายกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน และการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีชื่อว่า วัดแก้วโมเดล ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ผู้บริหารและครูทำงานร่วมกันเป็นทีม ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้รับการพัฒนาบริบทของโรงเรียนให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย จากการดำเนินงานด้านงานชุมชน และเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษา ทุนเสมอภาค จากเครือข่ายของสถานศึกษาในระดับต่างๆ ได้สร้างความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยจัดประชุมผู้ปกครอง และจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง นำความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และให้ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนที่ สอง ระดับความสำคัญในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา โดยใช้การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ในการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ภายใต้การบริหารงานโดยใช้วัดแก้วโมเดล ดับเบิลยู คือ Work การทำงานการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย เอ คือ Attitude ทัศนคติ ทัศนคติเชิงบวกของผู้บริหารสถานศึกษาและครูในการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ที คือ Technology คือเทคโนโลยีหรือสื่อสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและครู เค คือ Knowledge คือความรู้ ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครูมีความรู้ความเข้าใจในการปรับใช้ E คือ Evaluation คือการประเมินผล ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปรับใช้ A คือ Achievement ผลสำเร็จ โดยผู้บริหารสถานศึกษาและครู ประสบผลสำเร็จในการปรับใช้ และ W คือ Way Forward ทางข้างหน้า ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครู ร่วมกันวางแผนพัฒนาโรงเรียน และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ บูรณาการขับเคลื่อนกระบวนการทำงาน ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง Plan คือการวางแผน ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครู ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจในการวางแผนการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย สอง Do คือการปฏิบัติ ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครู ร่วมทำ ร่วมนำไปใช้ในการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม Check คือการตรวจสอบ ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครู ร่วมประเมินการดำเนินการตรวจสอบการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ สี่ Act คือการปรับปรุง ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาและครู ร่วมชื่นชม ร่วมปรับปรุง การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย